เมืองและนานาเครื่องประดับที่มีอารยธรรมเอกลักษณ์ของแต่ละชนเผ่า แม่สายมาสร้างรังสรรค์เป็นประติมากรรมหญิงสาวที่สวยงาม
Angel of Mae Sai is represent the variety of clothes and culture and the beauty of the eleven tribes that live in northern place in Thailand.
สวยสดงดงามจริงๆ ยิ่งดูยิ่งมีมนต์ขลัง เหล่าบรรดาชุดการแสดงต่างๆ สวยงามจริงๆครับ
这是第十四批艺术游行队伍开放世界梅赛县。
และการแสดงชุดนี้นะคะที่อยู่หน้าเวทีค่ะเป็นการฟ้อนโตนะคะนางรำกิงกระราจากชุมชนบ้านผาแตกนะคะพร้อมกับของกลองค่ะที่เล่นสดๆกันเลยนะคะ
ครับ ถูกต้องครับ นี่คือความสวยงาม ไม่ใช่จะหาดูที่ไหนก็ได้นะครับ ถ้าไม่ใช่ในวโรกาสสำคัญแบบนี้ นี่ครับคือความสวยงามครับ เหล่าบรรดานักท่องเที่ยววันนี้ผมเชื่อว่าคุ้มเหลือเกินครับ กับการเดินทางมาที่สถานที่แห่งนี้ นั่นหมายความว่าคุณมาที่นี่ที่เดียว คุณได้เที่ยวทั้งหมดเกือบจะทุกอำเภอเลยทีเดียว
ทุกอำเภอจริงๆค่ะ สิบแปด
ครับ
อำเภอนะคะสำหรับศิลปินผู้สร้างสรรค์ผลงานของอำเภอแม่สายนะคะนายไกรวุฒิดอนจักรค่ะนายสุจินต์สุริยนภาฤกษ์นะคะและก็นายระวีมโนเรืองค่ะ
ครับ ถูกต้องครับ คนที่แสดงก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ เป็นคนในพื้นที่ เป็นน้องๆกลุ่มเยาวชนต่างๆ ที่ร่วมกันในการสืบสานศิลปะวัฒนธรรมต่างๆครับ สวยสดงดงามจริงๆ สังเกตให้ดีนะครับทุกคนครับ ความสวยงามนี่ครับ นี่ ไอ้ปีบริใกล้บริใกล้มาเกนตาสัญลักษณ์ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะนี่นะพี่นะ มาครับ นี่คือกิงกะลานะครับทุกคนครับ แล้วก็ฟ้อนโต สาม ตัว และนางรำกิ้งกะลา ห้า คนครับ จากชุมชนบ้านผาแตกอย่างที่พี่ทิพย์บอกไปนะครับ ดนตรีของกองต่างๆครับ สวยงามมาก
เคลื่อนขบวนเลยเจ้า แม่สายเจ้า
เดี๋ยวข้างหลังทุกคนจะตื่นตาตื่นใจกับชุดบอกได้คำเดียวเลยครับว่าสุดยอดมากๆ
ใช่ค่ะ
นี่นะครับเราได้เห็นโฉมหน้านะครับของ Angel of Mae Sai.